โอเค โอเค ครับเพื่อนๆ ทริปนี้เราจะไปซิ่งกันบนถนนที่สูงที่สุดบนโลกใบนี้ Khardung La Pass ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคาดุงลากันก่อนนะครับ คาดุงลาเนี่ยจะเป็นยอดเขาที่สูงที่สุด ที่มีถนนขึ้นไปถึงนะครับของโลกเลยนะครับ โดยมีความสูง 5,600 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลหรือประมาณ 17,000 ฟุต ตั้งอยู่ในรัฐ Ladakh ประเทศ india ห่างจากตัวเมืองเลประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ โดยเราจะแว้นไปกัน มันกว่านี้มันจะมีได้ยังไงล่ะครับ เริ่มต้นจากตัวเมืองเลเพื่อนๆสายแว้นที่สนใจ ลอง search ร้าน Ladakh Bike Rental เอานะครับ รอบนี้เราได้ Royal Enfield มา 4 คัน 8 คน ค่าเช่าวันละ 1,200 รูปี หรือตกประมาณวันละ 600 บาท ไม่รวมน้ำมันนะครับ มีหมวกกันน็อกให้ 2 ใบ เสื้อกั๊ก 1 ชุด ก่อนออกเดินทางเราต้องไปทำหนังสือขออนุญาตพร้อมจ่ายค่าธรรมเนียมประมาณ 300 บาท ไม่ว่าจะไปนูบาวัลเล่หรือจะไปพันกองนะครับ ก็ต้องไปขอหนังสือขออนุญาตที่เทศบาลที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับเลพาเลส เพราะอาจจะเจอด่านได้ตลอดเวลา พร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะครับ ลุยกันเลย จากตัวเมืองเลมาไม่นาน ถนนก็จะค่อยๆไต่ระดับความสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามเชิงเขาที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาที่มีแต่หินทราย เห็นยอดหิมะอยู่ไกลๆนู่น พักหิมะลงครับ แล้วก็หนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนต้องพักกัน เพราะทัศนวิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วมันจะไปรอดไหมล่ะเนี่ย พอหิมะเริ่มเบาลงเราก็ออกเดินทางกันต่อ ถนนที่อิงขอบผาไต่ระดับขึ้นตามความสูงเรื่อยๆ ดูเหมือนไม่มีอะไรน่ากลัว แต่อย่าให้รถบรรทุกสวนมาเมื่อไหร่ เหมือนมันพร้อมจะเขี่ยเราหล่นลงมาได้ตลอดเวลาเลย กล้องอาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับ เพราะอากาศที่เย็นจัดขึ้นเรื่อยๆทำให้ผมควบคุมมือตัวเองไม่ได้เลย ทางที่คดเคี้ยวทำให้เราต้องบีบแตรทุกโค้งเผื่อมีรถสวนมาก็จะต้องมีการส่งสัญญาณให้กัน อันนี้ให้ชมบรรยากาศรอบข้างที่เราไต่ระดับขึ้นไป คือมันสุดยอดมากๆครับเพื่อนๆ มันธรรมชาติสุดๆนะภูเขาสูงสุดลูกหูลูกตา และการได้มาด้วยมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเหมือน เราได้ใกล้ชิด และเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติจริงๆ มากกว่าการนั่งอยู่ในกล่องเหล็กไปไหนต่อไหนนะครับ จากเชิงเขาที่เราเห็นว่าล้อมรอบไปด้วยภูเขาสีน้ำตาล ตอนนี้สีน้ำตาลถูกแทนที่ด้วยสีขาวของหิมะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ล้อมรอบเราเต็มไปด้วยสีขาว แซมสีน้ำตาลเล็กน้อย เพื่อนๆที่สนใจตามรอย จะบอกว่ามันไม่ยากเลยอะถนนค่อนข้างดี อาจจะชันเป็นบางช่วง แต่ถ้าเคยผ่านภูทับเบิก น่าน เชียงราย มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ ถ้าเคยผ่านทางพันโค้งอย่างตากอย่างแม่ฮ่องสอน ก็มาที่นี่ได้ไม่ยาก แต่สิ่งที่เป็นปัญหาก็คืออุณหภูมิ ความสูงและความกดอากาศ ซึ่งมันจะเป็นปัญหามากสำหรับคนพื้นราบอย่างคนไทย ช่วงท้ายคลิปผมจะให้รายละเอียดในเรื่องของการป้องกันเมื่อขึ้นไปที่สูง ซึ่งผมก็เกือบไม่รอดในหลาย ๆ จุดที่นี่นะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบ2ชั่วโมง รวมเวลาแวะพักนะครับ ตอนนี้ก็เข้าใกล้ยอดคาดุงลาเรื่อยๆ รอบข้างมีแต่สีขาวโพลนเต็มไปหมด นิ้วแข็ง ใครจะมาถุงมืออย่าให้ขาด เสื้อหนาวลองจอนต้องพร้อม โอเค โอเค ถึงแล้วครับ ในที่สุดคาดุงลา ถนนที่สูงที่สุดบนโลก ขึ้นมาถึงหิมะแม่งก็กระหน่ำลงมา อุณหภูมิขณะนี้-3 องศานะครับ ปลายเดือนพฤษภาคม ว่าแต่เพื่อนๆแขกผมมันหายหัวไปไหนกันหมดเนี่ย คือผมจะเป็นคนที่มีปัญหามากที่สุดเรื่องการปรับตัวกับที่สูงมากๆ โดยเฉพาะที่ระดับ 5,600 เมตรเนี่ยนะครับ เพื่อนๆมันก็จะต้องคอยถามคอยเช็คผมตลอดว่าโอเคเปล่าโอเคเปล่า คือเราคนไทยเนี่ยมาจากพื้นราบ ร่างกายก็จะปรับตัวได้ยากหน่อย คนที่นี่เขาจะแนะนำให้ผมเนี่ยเคลื่อนที่ช้าๆ ผมถึงต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆกระดึบกระดึบ คำแนะนำอื่นเขาก็บอกว่าไม่ควรกินยานะครับ เพราะร่างกายมันจะไม่ปรับตัว จิบน้ำบ่อยๆ หายใจลึกๆ กินขนม กินลูกอม ช็อกโกแลต หรือสมุนไพรบางตัวก็ช่วยได้นะครับ โดยเฉพาะชามาซาล่าของที่นี่ เพื่อนๆที่จะมาก็เตรียมตัวกันดีๆ หาข้อมูล การป้องกัน แต่ไม่ต้องกลัวมากเกินไปนะครับ ผมมาได้ เพื่อนๆก็ต้องมาได้ อย่าให้ความกลัวมันมาเป็นอุปสรรคทำให้เราไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตตามต้องการนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อน พบกันทริปหน้าครับ